ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ คุณผู้ฟังอยู่กับผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำ เราจะกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับก็จะพาคุณผู้ฟังไปรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆรวมไปถึงผลกระทบที่มีต่อสังคมอีกด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้เรื่องราวที่ผมอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังคุยกันนะครับก็คือเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าร้อนแรงเลยนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่เขาทำสื่อหรือว่าทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขากำลังหงุดหงิดกันอยู่เลยก็คือในประเด็นเรื่องของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่มันสามารถสร้างคอนเทนต์หรือว่าสื่อต่างๆได้ง่ายดายจนทำให้ตอนนี้เนี่ยในโลกโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยเนื้อหาที่เหมือนจะดูดีดูสวยงามแต่จริงๆแล้วกลับไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ซึ่งเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังช่วงนี้พอเราเปิดเข้าไปใน Facebook ใน YouTube หรือว่าใน TikTok เนี่ยนะครับเราเจออะไรบ้างครับ เราก็น่าจะเห็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอที่สวยงามมากมายเลยหรือว่าเรื่องสั้นละครคุณธรรมต่างๆที่เรียกได้ว่าโอ้โหเปิดเรื่องมาเหมือนจะสนุกนะครับแต่เราก็ดูแล้วก็รู้ได้เลยในทันทีนะครับว่ามันถูกสร้างโดย เอ ไอ นั่นเอง อีกทั้งเนื้อหาเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับอาจจะเป็นแค่เรื่องของเพลงนะครับหรือว่าเรื่องของนิทานคุณธรรมที่บางทีเนี่ยนะครับอย่าเรียกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับบางทีเนี่ยโอ้โหก็เร้าอารมณ์ซะเหลือเกินนะครับเรียกได้ว่าเรียกยอดเรียก engagement กันระดับที่เรียกว่าเหมือนกับละครคุณธรรมเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ หรืออาจจะเป็นคอนเทนต์ประเภท สิบ วิธีที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นหรือ สิบ วิธีในการพัฒนาตัวเองซึ่งจริงๆแล้วฟังแค่หัวข้อเนี่ยก็น่าจะเรียกยอดวิวได้เยอะเลยใช่ไหมครับแต่พอคลิกเข้าไปดูแล้วนะครับเนื้อหาก็กลับเป็นแค่เรื่องของการออกกำลังกายการคิดให้สมเหตุสมผลหรือว่าการกินอาหารให้ครบห้าหมู่นอนหลับพักผ่อนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เอามาขยายความประโยคเดียวไปเรื่อยๆหรืออาจจะเป็นคอนเทนต์วิดีโอสั้นๆใน YouTube Short หรือว่าใน TikTok นะครับหรือว่าแม้แต่ใน Facebook Reel ก็ตามสิ่งเหล่านี้นี่เองคนที่เขาสร้างคอนเทนต์หรือว่าคนที่เขาดูคอนเทนต์เนี่ยนะครับก็เริ่มจะมีเสียงบ่นเสียงรำคาญแล้วนะครับว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ไม่มีคุณภาพเลยนะครับเอ๊ะไม่รู้ว่ารวมถึงคอนเทนต์ผมหรือเปล่านะครับแต่ผมเนี่ยเล่าจริงเสียงจริงของผมเลยนะครับไม่ได้ใช้ เอ ไอ สร้างแต่อย่างใด ทีนี้เรามาย้อนดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับคำตอบก็คือไอ้เครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยที่มันพัฒนาขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยที่มันโอ้โห แข่งกันรวดเร็วซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้การสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันง่ายอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับ เช่น เอ ไอ อย่าง ChatGPT ในการสร้างบทความหรือแม้แต่สคริปต์วิดีโอได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที หรือว่าแม้แต่เครื่องมือ เอ ไอ ในการสร้างรูปภาพนะครับ อย่าง Midjourney หรือว่าจริงๆแล้วตอนนี้ ChatGPT ก็สร้างรูปได้แล้วนะครับ ซึ่งก็สามารถทำรูปสวยๆได้เลยนะครับ ในเพียงเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไป รวมไปถึง เอ ไอ ในการออกแบบกราฟิก เอ ไอ ในการเอาไปทำวิดีโอต่างๆนะครับ ซึ่งทำได้อย่างรวดเร็วเลย ซึ่งดูเผินๆแล้วนะครับ ก็เหมือนกับโอ้โหมันมาช่วยตอบโจทย์คนทำสื่อนะฮะ ว่าให้สามารถทำสื่อได้ง่ายได้สะดวกได้รวดเร็ว ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็จะมีความหลากหลายของความสร้างสรรค์ หรือว่าคุณภาพของคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็เลยทำให้ในปัจจุบันนี้มีทั้งผู้ชม หรือว่าผู้ที่สร้างสื่อเองนะครับ ก็เริ่มมาบ่นแล้วนะครับ ว่าทำไมเวลาเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันถึงเจอแต่คอนเทนต์ที่สร้างด้วย เอ ไอ ที่ไม่มีคุณภาพเอาซะเลยนะครับ แถมยังเป็นคอนเทนต์ที่โอ้โห เรียกได้ว่าสร้าง engagement ด้วยแบบความเร้าใจนะครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็ เรียกได้ว่ามันน่าจะมีผลกระทบทางสังคมตามมามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่มันสร้างความเร้าใจที่มันโหเปิดเรื่องมาด้วยความแบบอยากติดตามอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้เด็กๆหรือว่าคนที่แบบเขาชอบดูอะไรแบบนี้นะครับ หลงไปจมอยู่ในโลกคอนเทนต์แบบนี้ แล้วก็ไม่ได้สาระไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเรื่องของการสร้างคอนเทนต์เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นหรอกนะครับคุณผู้ฟังที่จะต้องเสพแต่คอนเทนต์ที่มีสาระคอนเทนต์คุณภาพอย่างที่รู้นะครับคุณผู้ฟังว่าบางทีเนี่ยเราก็เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานการใช้สมองต่างๆในการทำมาหากิน เวลาเราจะเสพสื่อเนี่ยบางทีเราก็อยากจะดูคอนเทนต์ที่มันแบบไร้สมองบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังมันมีงานวิจัยอยู่งานหนึ่งนะครับของทาง บี บี ซี เลยนะครับที่เขาโอ้โหลงไปสำรวจเกี่ยวกับคอนเทนต์ที่มันสร้างด้วย เอ ไอ ที่มันมาในลักษณะเร้าใจพวกนี้เนี่ยปรากฏว่าเด็กๆเนี่ยนะครับเขาดูกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งทาง บี บี ซี ซึ่งเป็นสำนักข่าวจากทางอังกฤษเนี่ยนะครับเขาก็ได้เคยทำสกู๊ปไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับคุณผู้ฟังว่ารายการออนไลน์เนี่ยที่ทำเนื้อหาเหมือนจะเป็นวิทยาศาสตร์รายการหนึ่งเนี่ยเอ๊ะแต่มันเหมือนจะดูแปลกกว่าปกตินะครับ เขาก็เลยไปไล่ตามดูเนื้อหาปรากฏว่าเจอเนื้อหานั้นน่ะ มันเป็นแนวที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ปลอมๆวิทยาศาสตร์ลวงโลกเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลยในช่องนั้นเพราะว่าคนทำเนี่ยก็เน้นคอนเทนต์แนววิทยาศาสตร์แบบลวงโลกนะครับเอามาหลอกเด็กประถมซึ่งเขาใช้ เอ ไอ เนี่ยนะครับเขาก็สร้างวันละหลายคลิปด้วย ซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้ เอ ไอ ในการช่วยเขียนเรื่องให้ และก็ใช้วิธีตัดคลิปคนอื่นมาประกอบกัน จากนั้นก็ใส่เสียงทับลงไปอีกทีนะครับ โดยที่เขาก็ไม่ได้สนเลยนะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องแค่ไหน และที่สำคัญนะครับ ไอ้ช่องแบบนี้เนี่ยก็ทำเงินได้เยอะด้วยนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็ชอบดูอะไรที่มันเร้าใจ และเขาก็ดูเป็นความบันเทิงความขบขันของเขาอะนะครับ ซึ่งผลที่ตามมาในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็นคอนเทนต์แนวเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วหลายๆคลิปเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้เสียง เอ ไอ เสียงเดียวกันเลยมาอ่านให้เราฟัง คุณผู้ฟังครับ แล้วทีเนี้ยเราจะแยกแยะคอนเทนต์ที่ใช้ เอ ไอ กับไม่ใช้ เอ ไอ ยังไงดีนะครับ ซึ่งผมก็คงบอกว่าอันนั้นอาจจะเป็นวิธีการแยกที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่ทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกรวดเร็วขึ้น เราควรที่จะมาสนใจระหว่างคอนเทนต์ที่ดีกับไม่ดีมากกว่านะครับ ซึ่งหลักการง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ฟัง คอนเทนต์ที่ดีเนี่ยจะต้องมีเรื่องราว มีประสบการณ์จริง มีมุมมองเฉพาะตัว แทนที่จะเป็นการเขียนเรื่องราวความรู้ที่มันลอยๆขึ้นมาเฉยๆ เช่นการออกกำลังกายเนี่ยมันดีต่อสุขภาพ ซึ่งเปรียบเทียบกับคอนเทนต์ ผมวิ่งมาแล้ว สาม เดือน และ สาม เดือนนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับร่างกายของผมมั่ง โอ้โห คุณผู้ฟังครับ เห็นไหมครับ ความรู้สึก ความน่าสนใจ และก็คุณภาพของมันเนี่ยแตกต่างกันมากแหละ ใช่ไหมครับ คุณผู้ฟัง ซึ่งสำหรับใครที่เป็นคนทำคอนเทนต์ที่คิดจะเอา เอ ไอ มาช่วยเนี่ยนะครับ อยากให้ลองใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า เจ็ดสิบสามสิบ ก็ได้นะครับ โดย เจ็ดสิบ เนี่ยก็คือเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นประสบการณ์และก็ความรู้ของเราเอง ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นการให้ เอ ไอ มาช่วยปรับปรุง และก็พัฒนาทำให้คอนเทนต์เราดีมีคุณภาพมากขึ้น และอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยวิจัย แทนที่จะให้มันเขียนเนื้อหาให้เราเนี่ยนะครับ ลองใช้ให้มันหาข้อมูล วิเคราะห์ แล้วเราค่อยนำมาปรับปรุงตกแต่งด้วยมุมมองของเราเอง เหมือนกับเรามีผู้ช่วยหรือว่าเลขานะครับ ที่มาช่วยจัดเตรียมเอกสารหาข้อมูลให้เรา แต่สุดท้ายเราก็ต้องเป็นคนสรุปแล้วก็รวบรวมนำเสนอเองนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มองปัญหานี้ว่ายังไง จะมีหนทางแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะครับ กับการใช้ เอ ไอ ผลิตคอนเทนต์ที่มันเรียกได้ว่าเร้าใจเร้าอารมณ์ และก็ส่งผลต่อเด็กๆนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูของมนุษยชาติเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้มนุษย์เราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้น แต่เราก็ต้องใช้มันอย่างชาญฉลาดด้วย อย่าให้มันมาแทนที่ความคิดสร้างสรรค์ของเรา แต่ให้มันมาช่วยเสริมความคิดของเราให้เฉียบคมยิ่งขึ้นดีกว่านะครับ และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์หากคุณผู้ฟังต้องการแนะนำติชมรายการคุณผู้ฟังสามารถส่งข้อความมาได้ทางเพจ Facebook ของทางสถานีหรือว่าทางเพจ Facebook ของผมเอง Digital Media Psychologist สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงจริงๆแล้วครับผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดย ดรสราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์